ช่วงรีวิว ปล่อยของ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่แพรวอีกแล้วที่โชว์รูมรถโฟกัสเรื่องรถไว้ใจเรา สาขาวงเวียนกรมประชา วันนี้มีจัดส่งรถสวยกันถึง สาม คัน คันนี้เป็นคันที่ สอง แล้ว วันนี้ส่งรถกันแบบชื่นอกชื่นใจนะคะ ลูกค้าซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำออกง่ายได้ส่วนลดและโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะคะ วันนี้ส่วนลดที่หนึ่งนะคะ เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ผ่อน หนึ่ง ปีเต็มนาน สิบสอง เดือน step ที่ สอง ได้รับโปรโมชั่น การช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ส่วนลดที่ สาม นะคะ ได้ gift voucher จากโตโยต้านารายแกนนะคะ ส่วนลดของแถมอีกมากมายนะคะ ที่ลูกค้าได้นะคะ แถมยังฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการทำสัญญานอกสถานที่ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนทั้งหมดเลยนะคะ ออกรถง่ายๆแบบนี้นะคะ ติดต่อพี่แพรมาได้เลยที่รถโฟกัสสาขาวงเวียนกรมประชา ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียวค่ะ
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช่คนค้ำอนุมัติไวภายใน สาม ชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด